สายลมเลี้ยวไปเกี่ยวใจเขาคือคนที่ใจขาดมือให้ลบมายืนอยู่หม่องเก่า
เย็นมาก็ตามระบบแกเอ้ยเปิดร้านตัดผมเด้อ รอแป๊บหนึ่งลูกค้า กำลังแวดกำลังแวดโอ้ยแมงเข้าตา
เว้าลืมเราสิให้ลืมต่อกะว่างเปล่า ลืมคำเว้าลืมสู่เก่าละบ่นา
แมงเข้าตา โอ้ยแมงเข้าตาแมงเข้าตา
อย่าทิ่มใจอ้ายห่างอย่าสิจางไปเด้อใจย่านเจ้าพ่อความไม่แล้วเพ้อใจไปอ่านลา
นั่นตัวเบลอเลยแกตัวเบลอเลย
วาดอีหยังไว้สั่งเจอไปคือว่าวขา
พอยัง
คาดสิฮักเจ้าคงหูจักดอกทางมาอย่าทิ่มใจของอ้ายห่างให้ลบมานั่งอยู่หม่องเก่า
อือหือออกแล้ว รอแป๊บคุณลูกค้า โอ้อุปสรรคเยอะเหลือเกินแกเอ้ย
คิดพ้อบ่ความเก่าเรื่องของสองเฮาที่ผ่านมา
ไปลุยต่อ
ควายบังตู้จนเจ้าสองทางบ่เห็นหน้า
ยามเย็นๆก็จะเปิดร้านตัดผมนะแกเอ้ยเปิดทุกวัน
โดนแล้วนะที่เจ้านั้นลากันไป
ทักมาในเฟซได้ รอแป๊บรอแป๊บ ยามเย็น โอ้ เกือบหลุดโค้งครับเอ้ย